สวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ นะครับลาวพัฒนาของงวดประจำวันที่ 13 คือวันจันทร์มื้ออื่นพี่น้อง นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิลงไว้ให้เบิดเลยพี่น้องเพราะว่าหยังวะติ มื้อนี้สิได้แห่กฐินเข้าวัดเด้อพี่น้องเด้อตอนเช้าๆประมาณบ่เกิน2 โมง 3 โมงนี่ดอก แห่เข้าวัดพี่น้องนะครับเนาะ ก็เลยฝ่าวลงยานติดธุระยานไปหันไปนี่ยานพี่น้องถ่ายานพี่น้องคอย นะครับเนาะ พอจะดีลงไว้ให้ ก็สิได้เบิ่งได้พิจารณากันไปนะครับ เบิ่งเปรียบเทียบกับอาจารย์ดังๆอาจารย์เก่งๆพี่น้อง เอาความแม่นยำเอาความคมของ7สำนัก 80% ไปวัดกับสำนักดังๆเพิ่นพี่น้อง สิตรงกันบ่นะครับ สิคือกันบ่นะครับเนาะให้พี่น้องเอาไปพิจารณา นะครับ สำหรับแนวทาง7สำนัก7อาจารย์พี่น้องบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังอย่างแน่นอน นะครับ พี่น้องครับงวดประจำวันที่13ตุลาคือวันจันทร์พี่น้องพ่อใจดีสิไปพาไปตามแนวทางของ นางเอกทางช่องพี่น้องนะครับขาดบ่ได้ ขาดเล่าบ่ได้แน่นอนพี่น้องวันที่13แนวทางของเราบอกแตก บ่จับคู่แตกกะเข้าตัววิ่งพี่น้อง แนวทางของเราสุดยอดพี่น้องนะครับบอกได้เลยถ้าเราตั้งใจ นะครับ ถ้าเราบ่มี เรื่องที่อันนั้นอันนี้พี่น้องบ่เฮ็ดให้จิตใจเราวอกแวกนะพี่น้องนะแนวทางของนางเอกทางช่อง ของเจ๊อ้อยไม่ธรรมดาเลยเด้อจะบอกให้ นะครับ จะบอกให้เลยพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องติดตามก็คงสิรู้ดีแนวทางของเราถ้ามาก็มาอย่างมโหฬารพี่น้อง แนวทางและช่วงนี้ เลขวิ่งเข้าก็เลขจับคู่พี่น้องคันเลขจับคู่มาบางครั้งมาสอง ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องนะครับบางครั้งมาทั้งบนมาทั้งล่าง พี่น้องแนวทางของเจ๊อ้อยหรือว่านางเอกทางช่องเนาะ ลาวพัฒนา ผู้ใดติดตามผลงานเราก็สิเห็นก็สิรู้ดอกพี่น้องนะอยู่นำกันมาโดนแล้วล่ะFC เก่า FC ใหม่ก็คอยติดตามกันไปเบิ่งกันไป นะครับ แต่ก่อนผู้ใดก็ขาตะของเจ๊อ้อยผู้ใดก็ถ่าตะของเจ๊อ้อยถ่าตะนางเอกทางช่อง นะครับ ลาวพัฒนานะครับเจ๊อ้อยเด้อ นะครับ เจ๊อ้อย นะครับนี่ วิ่งบนล่างตัวใดพี่น้องวิ่งบนล่าง ให้พี่น้องเอาไปคิดพิจารณาทบทวนอีกครั้งหนึ่งแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เด้อ สิคือกันบ่ ตรงกันบ่ นะครับ แนวทาง เป็นจังซี่แบบนี้อันนี้จังงั้นยังงี้ให้พี่น้องไป งัดแงะเอานะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่างของนางเอกทางช่องเนาะ นะครับวิ่งบนล่างของนางเอกทางช่องพี่น้อง โอ้ คืองามจังล่ะ บ่ได้เบิ่งของเราพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องบักหัวใจเลย ครับหัวใจเลยเด้อนี่ พี่น้องหัวใจเลยเด้อ สำหรับนางเอกทางช่องงวดนี้เนี่ย สุดยอดพี่น้องสุดยอด บอกได้เลย ถ้าผู้ใดพลาดนะพี่น้อง ถ้าใครพลาด ไม่รู้จะได้ แบบนี้หรือเปล่า นานๆที แต่งวดนี้เรา สุดยอดอิหลี น่าตามสายตา ตามตำราพอจะอยู่ในใจนี่แหละนะครับสุดยอดนะบอกได้เลยว่าสุดยอดของนางเอกทางช่องถ้าใครไม่ตามงวดนี้ บอกได้เลย ไม่รู้อีกกี่งวดถึงจะได้แบบนี้นะครับไม่รู้ว่าอีกกี่งวดจะได้แบบนี้นะครับแนวทางของนางเอกทางช่องนะ สุดยอดพี่น้อง สุดยอดสุดยอดนะครับบอกว่าสุดยอด ก่อนที่ไปจับคู่ก่อนที่ไปฟันธง นะครับไปเบิ่งกันก่อนพี่น้องไปดูกันก่อน ย้อนหลัง ของนางเอกทางช่องพี่น้องวันที่10 ตุลาที่ผ่านมาเด้อ ล่างออก73บนออก318พี่น้องแนวทางของนางเอกทางช่องก็เข้าแต่ตัว วิ่งตัวรูดเด้อจับคู่ไม่เข้าจับคู่ได้กระโดด จับคู่ไม่ถึงบ้างกระโดดบ้าง70 71 72 75แนวทางออก73เด้อพี่น้องเด้อ ใกล้เคียงสุดยอดพี่น้องแนวทางเราแข็งพี่น้องแข็งแข็งแข็ง นะครับแข็งบอกได้เลย พี่น้อง งวดนี้ให้งานพี่น้อง จัดได้เรียนได้พี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องไปเบิ่งเล่าจับคู่ให้นะครับแนวทางเราเก่งพี่น้องงวดนี้ ยอมรับว่างามมีดี นะครับ ผู้ใดตามก็ตามได้พี่น้องนะผู้ใดไม่ตามก็กดไลค์กดแชร์กันบ้างเด้อกำลังใจพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นความมักหรอกถ้ามาสูตรได้ว่ามักก็คือมักเลยพี่น้อง สูสีก็พอใจดีขึ้นกัน นะครับแนวทางของนางเอกทางช่อง นะครับ จับคู่ นะครับจับคู่เด้อ5 0 5 2สวยเลยเราเกลียดสวยเลยว่างามแนวทางงามคักงามแนวนี่ เข่าล็อกเป๊ะเลยเข่าตามสเต็ปเลย ถ้าไม่ผิดพลาดถ้าไม่ผิดพลาด ไม่เบิ้ลนะถ้าเดินดีๆนะ บอกได้เลย ร้องกันสนั่นบ้านนะครับถ้าแนวทางลาวไม่ตุกติก คืน วันที่13พี่น้องถ้าบ่ตุกติกนะพี่น้องบอกได้เลย มีเฮกันแน่นอนทั้งหมู่บ้านนะครับ ชุดที่2 9 0 9 2 9 6โอ้เรากันเบิ้ลให้พร้อมตัวนี้พี่น้อง เรากันเบิ้ลกันเบิ้ลกันเบิ้ล เอาย่านเบิ้ลเบิ้ลกับเบิ้ลตัวเห็นไหน โอ้พี่น้องเอ้ย สวยสดและงดงามพี่น้อง มาไม่มา เข้าไม่เข้าเราจะรู้กันแน่นอน งวดประจำวันที่13ของเจ๊อ้อยนะครับเนาะ แต่ว่าตามหลักตามจิตใจพ่อใจดีก็ว่าสวยงามที่สุดเลยงวดนี้ โอ้ ถ้าบ่มีเนี่ยผิดพลาดนะพี่น้องนะ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะ คงจะมาตามสูตรแน่นอน ตามสูตรตามตำราแน่นอน ถ้าไม่ผิดพลาดนะ ถ้าเอากันดีๆเดินกันดีๆนี่พี่น้องนะครับถ้าไม่ตุกติกเดินกันดีๆนี่พี่น้องเอ๋ย ไม่ต้องพูด นะครับ สวยสดงดงาม วันที่ 13 ตุลาคมพี่น้อง 2568 เด้อ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่าง 5 กับ 9 พี่น้อง จับคู่ 50 52 54 59 เด้อ 90 92 99 96 พี่น้อง พี่น้องครับแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเราเด้อ พี่น้องเราจะได้มีกำลังใจฮึกเหิมต่อสู้ให้พี่ให้น้อง อย่างเข้มแข็งพี่น้อง ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 13 ขอให้โชคหมานคานอ่อนพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ